เล่นอีกรอบนะ ผมเล่นสองรอบมีสองชีวิต
เอาแบบด่ายับเลยป่ะ
ยับยับ
ลิงหวยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเจอนักมวยเลย
โดนมาที่สายเกียร์เนี่ย
สามร้อยเอาไหม
เผามือ ที่เผามือ
นะครับสู้กันระหว่างนักมวยน้องไมค์กับแคมมี่น้องคิม
คิมปอง คิมปอง
โอ้โห
สุดยอดคอมโบที่เกือบหมดหลอด
โอ้โหแม่นมากครับคอมโบที่กดยากมากเลย
มาดี
น้องน้องไมค์ยับช้าเลยครับเมสถ้ายับเร็วไปจะสวนทันนะครับ
หน้าตาดีกว่านี้น้องไมค์ก็จะเก่งกว่านี้นะครับ
เฮ้ยน้องไม้หล่อ
รอมึงอ่ะ
หล่อคู่ นะครับโดนเลยครับอ๋อลิงลิงห่วยครับลูกนี้
โดนเลย
ไม่เอาไม่เอาครับฉลาดครับ เพราะน้องไม้รู้ว่าลดน้อย
โอเคน้องไมค์เป็นคนชาญใจนั่นเอง
อืม
คิมมี่ถึงอย่างคิมปองทำงานคิมปอง
เอาละครับโอ้โหสวนครับ เอาละครับกำลังมันเลย น้องไม้ดักโซนอยู่นะครับ
คิมปองหาทาง
พี่กิม
หาลงมุมแล้วเป็นหญิง
เฮ้ยคิมมี่จะทำยังไง
คิมปอง คิมปองคิมปอง
โอ้โหครับโดนแก๊ปนักมวยครับ เฮ้ยคนนี้ใครครับอ้วนๆเนี่ย
เสียเลย
พี่เจียงพี่เจียงลงว่า ไม่ลงอ่ะ เฮ้ยพี่เจียงลงมา ลงมาครับ เออครับพับเกตครับแคมมี่ นักมวยรออย่างใจเย็นครับ โอ้น้องไม้ลิงแม่นมาก เออดอกนี้ต้องงัดนะครับน้องไม้ โอ้ลิงไม่แม่นครับพี่เกม ลิงหลุดครับ เอาละครับแคมมี่ทำยังไง เลือดยังนำอยู่นะครับแคมมี่ นะครับ แคมมี่พุ่งได้ครับจังหวะนี้ เอาละครับน้องไม้ได้เปรียบแล้ว พี่กิมจะทำอย่างไร อ้าวโดนเลยครับไปปั๊มปั๊มผิด เอาละครับกดดันทั้งคู่
ไปแล้ว
หมูหกนะครับหมูหก